เริ่มต้นเลยนะคะ เราจะคล้องด้ายเป็นวงกลม แล้วก็กลับวงกลม มาแบบนี้ แทงเข็มควักลงไป ควักด้ายออกมานะคะ พันหนึ่งครั้ง อันนี้คือทำโซ่หนึ่ง ถัดจากนั้น เราก็ ควักด้ายออกมาจากวงกลมนะคะ ทำ ไปทั้งหมดสิบหลัก นี่หนึ่งหลักแล้วนะคะ ทำสิบหลักด้วยกัน ครบแล้วนะคะ สิบหลักแล้วเราก็จะดึงรูดด้าย ให้วงกลมนั้นแน่นขึ้น นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง นะคะ แทงไปช่องนี้ ควักด้ายออกมา ควักออกมาเลยนะคะ อันนี้คือแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง โซ่ โซ่สองครั้ง พันหนึ่งครั้ง แทงลงไปในช่องเดิม นะคะ ควักด้ายออกมาครั้งละสองห่วง แทงลงไปซ้ำอีกนะคะ ในแต่ละช่องให้ครบทุกช่อง นะคะ นั่นก็คือในแต่ละช่องเนี่ยเราจะทำสองหลัก ทำสองหลักด้วยกันนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง ของหลักแรก แถวที่สองเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็เป็นแถวที่สาม ขึ้นต้นโซ่สองนะคะ พันหนึ่งครั้งแทงลงไปในช่องเดิม ที่เราได้เลื่อนห่วงไว้ นะคะ แทงซ้ำลงไปอีก ในหลักเดียวกัน นี่ก็เหมือนกับ แถวที่ที่สองนะคะ แต่ว่าพอหลักถัดไปเนี่ย เราจะ แทงลงไปแค่หลักเดียว นะคะ แล้วพอหลัก ที่สามถึงจะแทงลงไปสองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ นี่หนึ่งและ ครั้งหนึ่ง ค่ะ ทำสลับกันไปก็คือ หนึ่ง เอ่อ สองหนึ่ง สองหนึ่ง ไปจนรอบวงเลยนะคะ ทำ สองหนึ่ง สองหนึ่ง หมายถึงว่าแทงซ้ำไปในหลักเดียวกันสองหลักสลับกับ ไม่ต้องแทงซ้ำคือหนึ่งหลักนะคะ ให้รอบวงเลย แถวนี้มาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็จบด้วยเลื่อนห่วง นะก็จะเป็นลักษณะโค้งเล็กน้อยนะคะสำหรับ หมวกด้านบน อันนี้ก็ต่อไปก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่สอง พันหนึ่งครั้งแทงลงไปในช่องที่เราเลื่อนห่วงนั้น นะคะ ทำสองหลักในช่องเดียวกัน แล้วก็ พันหนึ่งครั้งควักต่อไปก็เป็น หลักไม่ต้องเพิ่มนะคะช่องนี้ไม่ต้องเพิ่มถัดมาก็ไม่ต้องเพิ่ม นะคะ เราจะมาเพิ่มในหลักนี้ค่ะ หลักนี้ก็จะเพิ่มหนึ่งหลัก เพราะนั้นในแถวนี้ก็คือเพิ่มหนึ่งไม่เพิ่มสอง นะคะ แล้วก็เพิ่มแถวนี้หลักนี้จะเพิ่ม จบแถวเลื่อนห่วงค่ะ หมวกด้านบน เสร็จแล้วนะคะคราวนี้เราจะเว้นช่องหู นะคะช่องหูทั้งสองข้างเลยวิธีเว้นช่องหู เราจะถักโซ่ สองนะคะพันหนึ่งครั้ง แทงลงไปในช่องหลักเดิม หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จะถักโซ่ยี่สิบโซ่ด้วยกัน แล้วเราจะข้ามห่วงไปทั้งหมดสิบหลักนะคะข้ามหลักไปสิบหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะแทงลงไปในช่องนี้ พันได้ก่อนหนึ่งครั้งนะคะ นะคะ พันหนึ่งครั้งควักเหมือนเดิม แล้วก็ทำ ถักต่อไปอีก สิบหลักนะคะ ต่อมาสิบหลักแล้ว ก็ถักโซ่ของหูอีกข้างหนึ่ง เท่ากันนะคะยี่สิบโซ่นะคะสอง สาม สี่ แล้วก็เว้นสิบหลัก พันหนึ่งครั้งแทงลงไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแทงลงไปในหลักนี้นะคะ ควักออกมานะคะ อ่าทำหูสองข้างแล้วก็ด้านนี้ก็ถักต่อไปจนจบ ฝั่งนี้เลยแล้วก็เลื่อนห่วงให้ชิดกัน เลื่อนห่วงนี้ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่ โซ่สองนะคะ แทงลงไปในช่องหลักเดิม วันนี้เราก็จะถักรอบหูทั้งสองข้างเหมือนกันกับตัวหมวกนะคะ คือพันหนึ่งครั้งวักแต่เราอ้อมอ้อมโซ่ไปเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะถักยี่สิบหลักเท่ากับจำนวนโซ่นะคะ นี่หนึ่งและสองสามก็ถักต่อเลยนะคะ พอครบยี่สิบหลัก ถักต่อมาด้วยหลักนี้ส่วนหูอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ พอจบด้านก็เลื่อนห่วงนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะหูข้างนี้นะคะ ฝั่งนี้ทำเหมือนกันนะคะ ถักต่อมาเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง เมื่อครบแถวก็เลื่อนห่วง เพราะจะได้ทำเป็นวงกลม นี่ก็จะเป็นลักษณะของหมวกด้านบนนะคะ ตรงนี้เว้นหูไว้ฝั่งนี้นะคะ เว้นหูไว้สองฝั่ง คราวนี้เราจะเริ่มถักปีกหมวก ปีกหมวกเนี่ย เอ่อ เนื่องจากว่าถ้าปีกหมวกขนาดประมาณนี้นะคะ จะแคบไป เพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนปีกหมวกให้กว้างขึ้นนะคะ ออกมานะคะ โดยการเลื่อนห่วง ออกมาริมละ สามถึงสี่ หลักแล้วแต่ว่าท่านจะชอบปีกกว้างแค่ไหนนะคะ นะคะ นี่เราเลื่อนออกมาสามหลักนะคะ แล้วก็กลับด้าน ทำโซ่สองพันหนึ่งครั้ง แทงลงไป เราก็จะทำปีกหมวกให้แคบเข้าทั้งสองด้านนะคะ นี่ละกะเราจะบีบหลักทั้งสองด้านให้แคบเข้า ฉะนั้นถักมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราก็จะต้องเลยออกจากแนว แนวนี้นะคะ เลยออกมาอีกสามหลักนะคะ ตรงนี้เราครบละฝั่งนี้นะคะ เราก็จะเลยออกมาทำต่อมาอีกสามหลัก หนึ่งหลักและสองหลักที่เหลือเนี่ย ก็จะรวบห่วงเข้าด้วยกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ จะสังเกตว่าเราจะมีห่วงอยู่ในเข็มควักสามห่วงนะคะ ก่อนที่จะรวบห่วงออกมา แล้วก็กลับด้านก็จะเห็นว่าปีกหมวกเริ่มแคบเข้า ถักอีกโซ่สองนะคะ แทงลงไปในช่องเดิม ช่อง ช่องถัดมาค่ะ ขอโทษที ก็จะบีบ ปีกหมวก ปีกหมวกนี้เราจะทำสามแถวหรือสี่แถว ถ้า ถ้าแถวจำนวนมากเกินไปก็จะบังหน้าของน้องหมานะคะ มาถึงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันเลย รวบห่วงสองห่วง เข้าด้วยกัน ของริมฝั่งนี้ ก็จะสังเกตว่าปีกหมวกแคบเข้าและนี่สองแถว ต่อไปก็ถักแถวที่สามนะคะ ทำเหมือนแถวที่สองของปีกหมวกนะคะ นะคะ สองหลักสุดท้ายเราก็จะบีบ รวบห่วง รวบเป็นหนึ่งห่วง เอ่อ โทษค่ะ รวบเป็นหนึ่งหลัก และอันนี้ก็จะเป็นปีกหมวก นะคะ ที่เราได้ทำ ไว้ ตรงนี้เราก็จะตัดด้ายออกเลย หรือว่าถ้าเราอยากจะทำขอบ ก็สามารถจะทำต่อได้นะคะ อาจจะทำเป็นลวดลายต่างๆที่เราชอบ ตรงนี้เราก็คิดว่าจะพอแล้วนะคะ ก็จะตัดด้ายออกพันมันนิดหนึ่งก่อน แล้วก็ดึงด้ายออก แล้วเราก็เก็บได้นะคะ ก็จะเป็นหมวกลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาติด ตุ้มให้สวยงามได้นะคะ ตรงนี้เราทำตุ้มไว้นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าลูกฟูหรือปอมปอมนะคะ นะคะ เป็นตัวที่เราสามารถจะทำได้ แล้วเราก็จะ ติดเข้ากับตัวหมวก ทีนี้ น้องหมาในบางทีก็จะซนนะคะ ก็จะทำให้หมวกหลุดได้ง่าย เราก็จะทำสายรัดใต้คางนะคะ โดยการต่อโซ่แล้วก็จะนับ มาจากริมนะคะ สิบหลักนะคะ เอากึ่งกลางนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ สิบหลัก แทงลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้ายควักด้ายออกมา ผูกด้ายนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำ ถักโซ่ไปนะคะ ถ้าใครชอบใหญ่ก็อาจจะถักสายใหญ่นะคะ ถักให้ พอดีกับ ใต้คางน้องหมานะคะ อันนี้ก็อาจจะสักยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบห้า แล้วแต่ตัวนะคะ เสร็จแล้วก็เราจะมาติดเข้ากับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นับจากริมมาสิบหลักเช่นเดียวกัน ก็ติด อันนี้นะก็เราก็จะ ตัดด้ายออกมา หรือถ้าใครไม่ชอบสายเล็ก เราก็จะทำสายให้ใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นพันหนึ่ง ครั้ง หรือว่าจะเป็นไม่ต้องพันนะคะ ก็แล้วแต่ นี่ก็จะทำให้ดูว่าลักษณะที่อาจจะทำ สายให้ใหญ่ขึ้นลักษณะนี้นะคะ เราถักสายคล้องใต้คาง มาถึงหลักสุดท้าย ถึงตรงนี้เราก็ แทงลงไปเลื่อนออกมาเลยนะคะ แล้วก็พันหนึ่งครั้ง อันนี้เราก็จะผูก ก็ตัดด้าย ดึงออกมานะคะ แล้วก็เก็บด้ายทั้งหมด ให้เรียบร้อย ก็จะเป็น หมวกน้องหมา สำหรับหน้าหนาวนี้ก็มีหมวกให้น้องหมาใส่แล้วนะคะ น้องหมาถ้าเป็นตัวใหญ่ก็เพิ่มไซส์ตามขนาดนะคะ อาจจะต้องวัดรอบศีรษะด้วยว่าตรงเนี้ยความกว้างเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เพิ่มตามขนาด